รางวัล Best Seller สองพันยี่สิบห้า ที่ Sound Speed ปีนี้เราได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นรางวัลตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตรงเนี้ยนะครับที่ทำการใหม่ Sound Speed เปิดอย่างเป็นทางการนะเมื่อ สองพันสิบแปด แล้วก็รางวัลเนี่ยเราก็เริ่มได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
เจ็ด ปีเต็มเลย อย่างปีเนี้ย sub box Harmotech ที่พี่บอกว่าเป็นตัวแนะนำสำหรับปีนี้เลย แล้วเราก็แนะนำลูกค้าลูกค้าก็ติดตั้งใส่ไปก็ดีจริง บางคันเนี่ยใส่แล้วเอาคันอื่นมาใส่เพิ่มทำให้ปีเนี้ยเราก็ได้ best seller ของ Harmotech อีก แล้วก็จะได้ Plug and Play ก็จะเป็นลำโพงตรงรุ่น Ford Ranger Ford Raptor Ford Everest ที่ผมแนะนำลูกค้ารางวัลที่เราได้พวกเนี้ยมันเป็นรางวัลยอดขายสูงสุดของประเทศ ตัวรางวัลเนี่ยผมว่ามันก็ส่วนหนึ่งแต่ที่มันสำคัญกว่ารางวัลเลยก็คือเราจะได้ทำสินค้ารุ่นนั้นบ่อยๆ พอทำบ่อยปุ๊บเนี่ยมันเกิดความชำนาญ ผมว่ารางวัลเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าร้านนั้นหรือสินค้านั้นๆ ต้องทำบ่อยทำเยอะ มันถึงจะได้รางวัลพวกนี้ก็เป็นเครื่องการันตีสำหรับลูกค้านะครับสนใจจะมาทดลองฟังอย่างตัว sub box Harmotech ลำโพงตรงรุ่น Focal Insight ที่ผมแนะนำไปนะครับว่าดีจริงไหมทำไมลูกค้าถึงติดตั้งไปกันเยอะจนมันได้รางวัลนี่มานะครับแล้วก็ยังมีรุ่นอื่นนะครับจริงๆ ตรงเนี้ยนะครับพวกนี้เป็นรางวัล top seller ทั้งหมดเลยผมก็จะตั้งไว้ตามรุ่นนะฮะว่าเราเคยได้รุ่นไหนบ้าง อันนี้ตัวใหญ่ตัวท็อปของ Focal ก็เคยได้ ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่ามันก็บ่งบอกถึงว่าคุณเคยทำไหมคุณเคยใช้ไหมพวกนี้เป็นตัวบอกเลย ผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจให้ที่ร้านเนี่ยได้ติดตั้งจนเราได้รับรางวัลสำหรับลูกค้าที่สนใจสินค้ารุ่นที่ได้รางวัลก็เชิญได้นะครับที่ Sound Speed Korat นะครับ